วันนี้จะมา พาชมสวนเล็กๆหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระชายค่ะ ที่ปลูกไว้ ต้นกระชาย ข้างหน้าก็จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมที่ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆมองไกลๆนะคะ ตัวนั้นนะคะ นิดนึง พันพริกค่ะ พันพริก พริกนะคะ พริกตัวนี้ที่เราโยนเมล็ดลงมาแล้วมันก็ จะขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆ เดี๋ยวให้มันโตสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะแยกออกไปใส่กระถางนะคะ มันไม่จะไปปลูก อันนี้ก็กระชายค่ะ มุมนั้นก็จะเป็นต้นพริกเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นหอม ครัวแม่ไก่เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่ง นี่ค่ะ มาเลย อ๋อนี่ก็จะเป็นโหระพา เอ้ย ไม่ใช่สิคะ กระเพราค่ะ กระเพรา นี่ก็จะเป็น ชะอมค่ะ ต้นชะอม อันนั้นก็จะเป็นต้นมะละกอ ชะอมหลังบ้านนะคะ ครัวแม่ไก่ ย้ายไปนิดนึง จะเป็นต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอ นี่ก็ ใบชะพลู บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศเด้อค่ะผักอีเลิศ แล้วก็จะมีนิดนึง ไปตรงนู้นต้นใหญ่ๆตรงเนี้ย ต้นกระท้อนค่ะ กระท้อน จะมีต้นอ้อยนะคะ ต้นอะไรไม่รู้ โน่นค่ะ นี่นะคะ พาชมนิดนึง นี่เลย ชะอมแล้วก็เอาไปทำไข่เจียวชะอมได้นะคะ ตำน้ำพริกกะปิ แม่ไก่ทำ น้ำพริกกะปิไข่เจียวชะอมก็มาเด็ดที่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปเลย แล้วเราก็จะมาเดี๋ยวแม่ไก่พามาอัปเดตใหม่นะคะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ